เฮ้ย เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย กูกลัวอย่าทำอย่างนี้อีกนะโบลิ่งกูกลัวจริงๆมึงทำทำไมวะ
เอามามาเล่นตาม โอ ที ผีสิงของ WePlay ไง
วิธีการเล่นเกม โอ ที ผีสิง คือฝ่ายพนักงานอ่ะต้องที่โต๊ะทำงานเพื่อผลิตเหรียญ เราจะใช้เหรียญอ่ะเพื่ออัปเกรดหรือว่าสร้างสิ่งปลูกสร้าง เช่นแบบโต๊ะทำงานประตูหรือว่าป้อมปืน เป้าหมายหลักๆของพนักงานอ่ะคือเราต้องป้องกันประตูแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้ภายใน สิบ นาที ฝ่ายต่อมาคือฝ่ายหัวหน้า หัวหน้าเนี่ยจะต้องโจมตีประตูของพนักงาน เมื่อทำลายประตูแล้วจึงสามารถฆ่าพนักงานได้ เป้าหมายก็คือต้องฆ่าพนักงานให้หมดก่อนเวลาจะหมด ระหว่างเล่นเกมกับมาไหนน่ากลัวกัน
มึงที่กลัวแบบขี้โหดตดหายอ่ะ
ไปลองเล่นกันได้ที่ WePlay เลย